พลพรรคนักปรุง plus
สนับสนุนรายการโดย
แป้งอเนกประสงค์ตราระฆังฟ้า แป้งอเนกประสงค์คุณภาพสูงมาตรฐานสากล มาทำคุกกี้อร่อยๆกันดีกว่านะครับ New York City Chocolate Chip Cookie ครับ นอกจากช็อกโกแลตชิพแล้วพลจะใส่ แมคคาเดเมีย nut ลงไปด้วยครับ พิเศษอย่างนี้แถมอร่อยด้วยไปลงมือกันเลยครับ เริ่มต้นจากการเตรียมส่วนประกอบของแห้งนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับพลใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราระฆังฟ้าครับ เราบอกว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์คุณภาพสูง สีขาวนวลครับ แล้วก็มีความละเอียดมากทีเดียวครับ แป้งอเนกประสงค์นะครับ นอกจากจะทำคุกกี้แล้วนะครับ บราวนี่ โดนัท วาฟเฟิล เครปกะหรี่ปั๊บนะครับ ทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าตัวแป้งอเนกประสงค์เนี่ยเขาจะมีค่าโปรตีนปานกลางนะครับ อยู่ระหว่างแป้งเค้กกับแป้งขนมปังครับ และต้องบอกว่าการใช้แป้งอเนกประสงค์ที่มีคุณภาพนะครับ จะทำให้เวลาที่เราทำคุกกี้นะครับ ตัวคุกกี้ของเราจะแผ่ออกกำลังดีนะครับ จะทำให้เนื้อเนี่ยนุ่มหนึบด้านในไม่แข็งกระด้างครับ ซึ่งเหมาะกับการทำ New York City Chocolate Chip Cookie สูตรนี้อย่างมากครับ เดี๋ยวเราจะตวงแป้งนะครับ แล้วนำมาร่อนพร้อมกับแป้งข้าวโพด เกลือ ผงฟู และเบกกิ้งโซดาครับ เราจะใช้เครื่องตีนะครับ โดยใช้ หัวตีใบพายครับ ใส่ส่วนประกอบของเนยลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง เดินเครื่องครับ เนยและน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะครับ ปาดโถเล็กน้อยครับ ใส่ส่วนประกอบของไข่ไก่ลงไปครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาเล็กน้อยครับ สูตรของ New York City Cookie Original จะไม่มีใส่วานิลานะครับ แต่เราสามารถใส่เพิ่มเติมได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ส่วนประกอบของแห้งที่เราได้เตรียมไว้ลงไปครับ ทันทีที่เราใส่แป้งนะครับ เราจะใช้ความเร็ว speed ต่ำครับ พอเข้ากันดีนะครับ หยุดเครื่องครับ ช็อกโกแลตชิพนะครับ ใส่ลงไปครับ เหลือไว้ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับตกแต่งครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถั่วแมคคาเดเมียที่อบแล้วหั่นครึ่ง ใส่ลงไปเหลือไว้เล็กน้อยสำหรับตกแต่งเช่นเดียวกัน พอกระจายทั่วดีหยุดเครื่องเลยครับ น้ำหนักโดของเราอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ พลจะหาร สิบ ออกมานะครับ เราจะชั่งโดคุกกี้นะครับ ชิ้นละ แปดสิบแปด กรัมครับ ปั้นคุกกี้ของเรานะครับ เป็นก้อนกลมครับ เสร็จแล้วตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพครับที่เหลือ ถั่วแมคคาเดเมีย กดให้แบนลงเล็กน้อยครับ แล้วพักบนถาดครับ ข้อดีของ cookie สูตรนี้นะครับ เราเตรียมไว้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็พอจะรับประทานก็ค่อยตั้งเตาอบ อบที่อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ สองร้อย องศาเซลเซียสครับผม ถ้าเราแช่ช่องช่องธรรมดานะครับ เราสามารถแช่ไว้ได้ประมาณ ห้า วันถึง หนึ่ง สัปดาห์สบายๆเลยนะครับ โดยเอาฟิล์มถนอมอาหารคลุมไว้หน่อย แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะแช่ช่องฟรีซนะครับ เราใช้ฟิล์มถนอมอาหารห่อแยกเป็นชิ้นๆได้เลย แช่ในช่องแข็งได้ถึง สาม เดือนด้วยกันครับผม ซึ่งถ้าเราแช่ในช่องแข็งเราสามารถนำออกมาแล้วอบได้เลย แต่ให้เพิ่มเวลาอบขึ้นไปอีก สอง นาทีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอบเลยดังนั้นเราแช่เย็นก่อนนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงครับ คุกกี้ของเรานะครับ ตอนนี้เซ็ตตัวละ เพราะว่ามันเป็นเนยนะครับ ดังนั้นจะหยิบง่ายมาก เตาอบก็วอร์มไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวพลจะพักให้เขาอยู่บนถาดอบสัก สอง นาทีครับ ก่อนที่จะนำขึ้นมาพักให้เย็นลงอีกเล็กน้อยบนตะแกรง ก็เป็นอันเรียบร้อยพร้อมรับประทานครับ ข้างในก็ยังนุ่มๆอยู่เลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง plus.